สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นเลยค่ะ IG ของน้อง LISA ของเราก็คือยอดผู้ติดตามตอนนี้เนี่ยเกิน 64 ล้าน account ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เย้สุดยอดมากคือง่ายๆว่าตั้งแต่ปล่อยโซโล่ออกมาเนี่ยยอดผู้ติดตามต่อวันก็คือโหดมากค่ะ หลักแสนนะบางวันก็คือเกินแสนเสียด้วยซ้ำแล้วก็วันนี้เนี่ยน้องสาวของเราก็เข้ามาอัพภาพทาง IG ล่าสุดด้วยค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่เด็ดมากค่ะทุกคนคือลูกสาวเรา so sexy มาก เพราะมาในชุดเซ็กซี่รับซัมเมอร์นะคะ แบบที่ตัวน้องเองน่าจะยังเขินๆอยู่นะ ไม่อยากโชว์ด้านหน้าไง เพราะว่าเดี๋ยวแฟนๆนอนตายกันเกลื่อนหาด แต่อยากจะบอกว่าเจ้าพระคุณเอ่ยแค่ด้านหลังแฟนๆก็ล้มตึงกันไปหลายรายแล้วค่ะลูก เพราะว่าทรวดทรงองค์เอวคือได้จริงๆนะคะ แถมที่สำคัญเนี่ยมีแฟนๆในโซเชียลค่ะ ต่างก็จับจ้องซูมกันไปซูมกันมา ก็ไปเปาะปะจะอีกหนึ่งความลับของลูกสาวเราค่ะ ซึ่งอันนี้คือจริงไหมแอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเงาภาพเอ่ยอะไรเอ่ยก็คิดว่าน่าจะใช่แหละ มีส่วนถูกนะ เพราะทุกคนลองดูตามภาพที่วงกลมไว้นะคะ เขาว่ากันว่านี่คือหลุมวีนัสค่ะ รอยลักยิ้มหลุมเล็กๆ ที่บุ๋มลงไป 2 หลุมตรงบริเวณบั้นเอวนะคะ ที่เราสามารถพบได้เฉพาะบุคคลที่ได้รับถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาเท่านั้น อันนี้คือข้อมูลจากทางเว็บไซต์ M ไทยนะ เขาบอกเพิ่มเติมค่ะว่ากันว่านี่คือสัญลักษณ์ของความงามนะ ของคนที่มีระบบไหลเวียนโลหิตที่ดี แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แล้วเราก็ไม่สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราอยากมีหรือว่าไม่อยากมี เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาในยีนของแต่ละคน แถมบอกเลยว่าการออกกำลังกายไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีกล้ามเนื้อนะเพราะฉะนั้นใครมีแบบนี้มาคอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยนะคะ เพราะคุณคือคนที่โชคดีมาก เพราะว่านี่คือความลับจุดเซ็กซี่ค่ะ ที่น้อยคนจะมี แถมเขาบอกด้วยนะคะว่าไม่ได้มีแค่ผู้หญิงนะ ผู้ชายก็มีได้ค่ะ แล้วก็ของผู้ชายเนี่ยเราเรียกว่าหลุมอพอลโลค่ะ ส่วนน้อง LISA ของเราจะมีหลุมนี้จริง ๆ หรือไม่ อันนี้จริงๆก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะคะ เพราะถึงน้องจะมีหรือไม่มียังไง คือความเซ็กซี่ในตัวผู้หญิงคนนี้ก็คือเกินต้านไปมากแล้วนะ แถมแบบเซ็กซี่อย่างเดียวไม่พอด้วยนะคะ ยังมีความเท่แล้วก็มีความ swag ในตัวอีกต่างหาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องของเรามีจริงๆ นี่ก็คือ rare item on body ค่ะ ที่อยู่บนตัวน้องอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะของเพลง Collab SG ที่จะปล่อยออกมาในวันพรุ่งนี้กันค่ะ